นะคะ
เออ ไปบ้างไป
ไป เราทุ่มเทเขาทุ่มทิ้งเรารักจริงเขาแค่อยากเปิดซิงเราจริงจังเขาจริงโจ unfollow โทโทแล้วก็ชิงเอ้าสาวบอกจะคบกันยาวๆไม่ใช่หรอแล้วทำไมมาทิ้งกันให้เหวอเอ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 าพักเจ็บจนจุกขนาดนี้มันต้องพักมีแต่เราเรียกเขาว่าที่รักอ่ะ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  กลัวเปลืองไฟก็เลยถอดปลั๊กกลัวเปลืองรักก็เลยถอดใจแค่ move on ไม่ไหวเจ็บจนใจมันอ่อนล้ากองทัพต้องเดินด้วยท้องตัวสำรองเดินด้วยน้ำตาไม่จริงใจไปไปนะกรุณาอย่ามาตัว โอ๊ยเขาแค่ตีแถลงเล่าคำว่าฮักเขาหอดบอแมนเป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่ในแผนบอกเคยคิดสิจริงจังเขาแค่บอกไปล้อมล้อมแถลงลงไม่ผิดหวังถือเข้าตัวจนหัวใจพัง ให้คิดให้สั่งคนหลายใจ เจ็บมาเยอะใจมันสะเทือนมันสะท้านมันสะวอนเรื่องความรักจะไม่อยากจะ spoil รักน้อยเจ็บน้อยรักนานเจ็บนานจนมันยานบอกกล้าจะเปิดใจรักมันสะดุดปักหมุดจะไม่ไหวคันบอจริงใจปวดไปไปอือ อย่ามาตัวโทหัวใจอ้ายบ่ฮักจริงอย่ามาติงลิงติงติงลิงติงตาใสติงลิงอย่ามาตัว อย่ามาตัวโทหัวใจอ้ายบ่ฮักจริงอย่ามาติงลิงติงบ่ฮักจริงแค่อยากสูนคิงยิ่งน่ากลัวอยู่ดนชัว อย่าตัวให้หัวใจปีนอย่าตัวให้หัวใจปีนลองให้ฟินยินแล้วก็ปล่อยตัวค่อยๆกระเจงแห้งนะจ๊ะนะจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะนะจ๊ะกรุณาอย่ามาตัวเป็นไปทั่วไผสิหัวใจนะตะไลแล้วไผสิเบิ่งขันหักเคิงเคิงอย่ามาไกลขันหักเหมือนใจ ให้กินเอ็มน้อย
เออโฆษณาแล้วหนึ่ง
เหมือนใน เอ็ม วี นะคะ นี
เอาเมียแต่กระโหลกมาเนี่ย
่ บอกจริงอยู่